บทที่สิบเจ็ดนักสำรวจดันเจี้ยนสามารถจะตื่นขึ้นได้เหมือนกันงั้นหรอ สาม สี่เดือนครึ่งหลังจากที่ดวงจันทร์สองดวงปรากฏ เหล่ามอนสเตอร์ผู้บุกรุกได้ถูกฆ่าและขับไล่ออกไปจากเมือง ในขณะเดียวกันก็มีการซ่อมแซมพื้นที่ที่ถูกทำลายไปอย่างเต็มที่ ด้วยพวกผู้พิทักษ์และปีกแห่งเสรีที่ทำงานกันมากขึ้นโลกก็ดูเหมือนจะฟื้นคืนจากการพังทลาย ในตอนนี้มันเป็นเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าโรงเรียนจะยังไม่ได้กลับมาเปิด แต่มันก็มีข่าวลือว่ามหาวิทยาลัยจะทำการเปิดใหม่อีกรอบในฤดูใบไม้ร่วง แถมมันยังมีแนวโน้มว่าโรงเรียนมัธยมปลายและต้นก็จะเปิดในเวลานั้น เช่นเดียวกัน
พี่ชาย พี่แข็งแรงมากจริงๆ
ฮ่าฮ่า มันแน่นอนอยู่แล้ว
ฉันกำลังนั่งดูทีวีอยู่บนโซฟาเคียงข้างกับน้องสาว ถ้าหากว่ามันมีสิ่งที่ต่างไปในอดีตก็คือ ฉันสามารถนั่งเคียงข้างกับคนในครอบครัวได้ ในอดีตฉันไม่สามารถจะนั่งคู่กับพวกเขาแม้กระทั่งนั่งในโซฟาสำหรับสี่ที่นั่ง แม้ว่าแม่และยุยจะมีร่างกายที่เล็กมาก แต่ว่าพ่อก็สูงและมีกล้ามเนื้อและฉันก็ดูเหมือนกับออกมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะนั่งร่วมกับคนอื่นๆ แต่ว่าตอนนี้มันแตกต่างออกไปเราสามารถจะนั่งเคียงข้างกันและกันพร้อมกับดูทีวีได้ เหมือนกับพี่ชายน้องสาวที่รักกันนี่มันคือพรของพระเจ้า
พี่ชาย ฉันไม่หนักหรอ
เธอดูเบาเหมือนขนนกเลยล่ะ อย่าไปพยายามไดเอทเลย เธอจะตัวลีบและตายเอานะ
โธ่ ฉันไม่ได้ผอมขนาดนั้นซะหน่อย
นี่คือภาพจากผู้ใช้พลังของเกาหลีที่มีพลังระดับ เอส เอส เทพธิดาแห่งแมกมา เย่ฮั่วหยา เธอกำลังทำการล่ามอนสเตอร์ไวเวิร์นระดับ S เธอคือความภาคภูมิใจและความน่ายินดีของเกาหลี
บนหน้าจอทีวีเป็นผู้หญิงที่ดูอายุยี่สิบกว่าๆ เธอกำลังเผาไวเวิร์นอยู่ ซึ่งมันดูคล้ายกับมังกรยาวสิบเมตร บางทีอาจจะเป็นเพราะการตื่นขึ้น ไม่เพียงแค่ผมที่ยาวถึงเอวของเธอเท่านั้น แต่ดวงตาของเธอก็ยังเป็นสีแดงเพลิงอีก ด้วยการเผาไวเวิร์นมันดูเหมือนจะได้รับความทรมานอย่างมาก ฉันได้คิดขึ้นมาว่า ถ้าหากไฟนั่นโดนฉันขึ้นมามันคงจะเผาฉันไปในทันที ในโลกแห่งความจริงนั้นมันไม่ยุติธรรม ฉันจะต้องเริ่มจากระดับหนึ่ง และทำงานอย่างหนักเป็นเวลาหลายปีเพื่อ ที่จะแข็งแกร่งขึ้น แต่คนอื่นๆกลับมีโชคดีและตื่นขึ้นมา กลายเป็นระดับ เอส เอส สามารถจะเอาชนะเหล่ามอนสเตอร์ที่น่าสะพรึงกลัวได้อย่างง่ายดาย จากนั้นมันก็เป็นอีกครั้งมีคนที่ตื่นมาแล้ว มีพลังที่อ่อนแอและสามารถจะอยู่ได้ในระดับ E หรือ D เท่านั้น ในทำนองเดียวตราบใดที่ฉันยังคงปีนดันเจี้ยนต่อไป มันก็แน่นอนว่าฉันสามารถจะได้รับความแข็งแกร่งที่มากยิ่งกว่าเธอ สิ่งที่ฉันได้รับมันเป็นไปได้มากกว่าความแข็งแกร่ง และพวกผู้ใช้พลังนั้นเป็นเพียงคนธรรมดา มีคนจำนวนมากได้ตายไปในสถานการณ์นี้ ที่พวกเขาสามารถจะมีชีวิตรอดได้ เพราะว่าพวกเขาได้ตื่นขึ้นมา แม้ว่าจะมีพลังที่ต่ำสุดมีคนจำนวนมากที่ปฏิเสธที่จะออกไปจากบ้าน เพราะว่าพวกเขานั้นไม่ได้ตื่นขึ้น ฉันได้เรียนรู้วิชาหอกตั้งแต่ยังเด็ก แต่ก็ยังมีคนอื่นๆอีกมากมายที่เรียนศิลปะการต่อสู้ แต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถจะกลายมาเป็นนักสำรวจดันเจี้ยน โชคนั้นเป็นสิ่งที่กำหนดปัจจัยเหล่านี้ทั้งหมด ในกรณีนี้ฉันมีสิทธิ์ที่จะมองลงไปที่พวกอ่อนแอกว่าฉันไหม ผู้ที่มีพลังเหล่านี้ทางทีวีได้ถูกผู้คนจำนวนมากแหงนมองใช่ไหม แม้ว่าค่าสติปัญญาของฉันจะมี ยี่สิบ แต้ม แต่ฉันก็ไม่สามารถจะตอบคำถามนี้ได้เช่นกัน ทันใดนั้นที่ต้นขาของฉันก็รู้สึกคัน โอ้ย อุ้ย ด้วยเหตุผลบางอย่างยุยได้มองมาที่ฉัน พร้อมน้ำตา และในความเจ็บปวดเธอได้เป่านิ้วโป้งและนิ้วชี้ของเธอที่เปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างน่ารัก
มันดูเหมือนผิวที่บาง ดังนั้นหนูจึงหยิกมัน แต่ว่ามันแข็งมากเกินไป
อ่า ขอโทษนะยุย เจ็บมากไหม อืม ไหนมาดูสิ
มันไม่เป็นไรพี่ชาย พี่มัวแต่จ้องผู้หญิงในทีวีดังนั้นฉันก็เลย
อืม ไม่นะยุย พี่ชายกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่นะ
พี่ไม่ได้มองดูเธอเพราะว่าเธอสวยหรอกหรอ
จากคำพูดของเธอ ฉันได้มองไปที่ผู้ใช้พลังชาวเกาหลีระดับ เอส เอส เย่ฮั่วหยา เธอสวยมากจริงๆฉันไม่รู้ว่ามันเป็นผลของการตื่นขึ้นของเธอหรือเปล่า แต่ว่าเธอนั้นสูงและผอมบาง มีผิวที่ขาวและหน้ากระจ่างใส แม้ในขณะที่ผมของเธอกระพือไปตามแรงลม เธอก็ไม่ได้สนใจผมของเธอ และเธอมองออกไปที่ด้านข้างด้วยตาแดงเพลิงของเธอ
ยุย เธอนั่นสวยที่สุดในโลกแล้ว
จริงหรอคะ ฮิฮิ
แน่นอนว่าฉันนั้นคิดว่ายุยเป็นคนที่สวยที่สุด แม้ว่าเย่ฮั่วหยาจะมีร่างกายที่เหนือกว่าก็ตาม ฉันได้ขยี้หัวของยุยและเก็บความคิดนี้ลงไปในใจ มิฉะนั้นการวางตัวในฐานะพี่ชายของเธอมันจะสามารถทำให้เกิดการแตกแยกได้ จากนั้นวันเวลาแห่งการโซโล่ราชินีวิญญาณมันก็ได้มาถึงหลังจากที่ฉันได้ใช้เวลาคิดว่าควรจะติดต่อเอลลอสดีไหม สุดท้ายฉันก็ตัดสินใจไม่ทำฉันจะติดต่อไปหลังจากที่ฉันทำมันสำเร็จแล้ว และเพนรูเดียด้วย เพนรูเดีย ไม่นะ ฉันได้ลืมมันไปอีกแล้ว ฉันรู้สึกว่าความหนาวเหน็บมาที่หลังของฉัน ฉันหวาดกลัว ฉันหวาดกลัวอย่างแน่นอน ฉันควรจะทำยังไงดี นั่นมันไม่ได้เปลี่ยนให้เธอหายโกรธฉันได้แน่ แต่ถ้าฉันพูดคุยกับเธอตอนนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่น่ารำคาญมาก ดังนั้น ฉันควรจะเมินเธอต่อไป ฉันสามารถจะแกล้งทำเป็นว่าเธอไม่เคยมีตัวตน มันรู้สึกว่านี่เป็นทางออกที่ยอดเยี่ยม แต่ยังไงก็ตามฉันรู้ว่าฉันไม่ควรจะทำแบบนี้ แม้ว่าเพนรูเดียวจะเป็นคนที่หยาบคาย แต่เธอก็ได้ส่งข้อความมาหาฉันด้วยความกังวล นอกจากนี้หลังจากแยกกันสามปีครึ่งก็เป็นฉันที่ไม่ได้ติดต่อไปหาเธอ และไม่ได้สนใจข้อความของเธอ เอาละฉันจะติดต่อเธอไปเมื่อสิ้นสุดการจู่โจม ในคราวนี้ฉันจะไม่ลืม ฉันได้สาบานไว้กับตัวเองและกำหมัดของฉัน ฉันได้เปิดประตูเข้าไปในที่ที่ราชินีวิญญาณกำลังรอคอยอยู่
กรีเข้ามาเลย เจ้ามนุษย์
เทมเพรส ตอนที่ฉันได้เข้ามาในห้อง ฉันได้ใช้เทมเพรสออกไป หลังจากที่มานาฉันเพิ่มขึ้นด้วย elixir และวงจรเพรูตา ฉันในตอนนี้มีมานาถึง สองพันสองร้อย หน่วย ถ้าหากว่ามานาของฉันใกล้ที่จะหมด ฉันก็สามารถจะดื่ม mana potion ลงไปได้ แม้ว่า mana potion จะมีราคาที่แพง แต่ฉันก็มี mana potion เกรดต่ำอยู่มากว่า หนึ่งร้อย ขวด ซึ่งมันจะเพิ่มมานาขึ้นขวดละ หนึ่งร้อย หน่วย อีกครั้ง เทมเพรส ทุกๆ ครั้งที่ฉันพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับหอกของฉัน พวกวิญญาณนับสิบก็จะกรีดร้องและตายไป ราชินีวิญญาณได้เริ่มทำท่าอัญเชิญอย่างรวดเร็ว มันเป็นสิ่งที่ฉันคาดหวังให้มันเกิดขึ้น ฉันได้รีบวิ่งไปที่ราชินีวิญญาณ วิญญาณที่เหลืออยู่ได้เข้ามาโจมตีฉัน แต่ว่าฉันก็ได้ส่งมันกลับไปด้วยการเหวี่ยงหอกอย่างง่ายๆ แม้ว่าราชินีวิญญาณจะอัญเชิญพวกมันออกมาได้ครั้งละยี่สิบตัว แต่มันก็จะต้องใช้เวลาการร่ายเวทที่นาน มันจะต้องมีเวลามากพอที่ฉันจะเข้าไปหาเธอและโจมตีเธอ หลังจากที่ฉันได้ฝึกฝนต่อสู้กับราชินีวิญญาณเป็นเวลาสองเดือน ตอนนี้ฉันก็สามารถจะเดารูปแบบของมันได้อย่างง่ายดาย ฉันได้ใช้ทักษะที่คนอื่นๆได้ตั้งชื่อให้กับมันว่า Heroic Strike กินนี่ไปซะ แสงสีขาวได้รวมกันที่ปลายหอกของฉัน มันได้พุ่งเข้าไปเจาะทะลวงที่กระเพาะของราชินีวิญญาณ มันเป็นการระเบิดได้อย่างสวยงาม ที่บัลลังก์ของราชินีวิญญาณมันได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆ ในขณะเดียวกันเธอก็ได้ลอยไปกระแทกกับกำแพง ฉันรู้ดีว่าเธอจะทำอะไรต่อไป ดังนั้นฉันจึงขยับตัวของฉันก่อน ตาย ฉันได้รวบรวมพลังงานที่อยู่ใกล้ๆและระเบิดมันออกไปข้างนอก เสียงมันได้สะท้อนไปทั้งห้องทำให้ห้องนี้สั่นไหว ราชินีวิญญาณก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นร่างของเธอได้สั่น
คุณได้ใช้ ทักษะ วอนคลาย สมาชิกในปาร์ตี้ทุกคนได้รับการเคลียร์สถานะด้านลบ ทุกคนในปาร์ตี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในระยะเวลาหนึ่ง และได้เข้าสู่สถานะสุดยอดเกราะ ไม่สะทกสะท้านกับการโจมตีของศัตรู
กรีด
ราชินีวิญญาณได้ใช้ทักษะ เสียงกรีดร้องแห่งวิญญาณพยาบาท สถานะของสุดยอดเกราะ ไม่สนใจสถานะเหล่านี้
เช่นเดียวกับที่ฉันได้คาดเอาไว้ ฉันมองไปที่ราชินีวิญญาณ มันได้มองมาที่ฉันอย่างงุนงง ฉันได้ยิ้มออกมาโดยไม่พูดอะไร และหยิบ mana potion ขึ้นมาดื่ม ฉันได้ประกาศกับเธอว่า
ฉันไม่จำเป็นจะต้องใช้ไพ่ที่ซ่อนไว้ของฉัน ฉันจะจบมันในอีกห้านาที
สิ่งที่มันตามมาก็คือการต่อสู้อย่างง่ายๆ เช่นเดียวกับที่ฉันคิด การต่อสู้กับราชินีวิญญาณมันง่ายกว่าการต่อสู้กับออกลอร์ด ทักษะเวทมนต์และลูกธนูของเธอมันไร้ผลเมื่อเจอกับทักษะ War Cry และโล่สปิริต ก่อนที่โล่สปิริตจะหมดลง ฉันก็สามารถจะสร้างความเสียหายแบบ critical ให้กับเธอได้ จากนั้นฉันก็ใช้ mana potion เพื่อที่จะฟื้นฟู mana และใช้ Heroic Strike อีกรอบ แม้ว่ามันจะใช้เวลาถึง สาม ปี ในการพิชิตออกลอร์ดให้ได้อย่างสมบูรณ์ แต่นี่มันก็ใช้เวลาเพียงแค่สี่เดือนเท่านั้น ในการพิชิตราชินีวิญญาณ มันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนกันนะ ในการที่จะพิชิตบอสตัวถัดไป มนุษย์หนูทมิฬ ฉันได้ยิ้มในใจและตรวจสอบข้อความที่เด้งขึ้นมาเบื้องหน้าฉัน
ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณได้เอาชนะบอสราชินีวิญญาณเพียงลำพัง น่ามหัศจรรย์มาก
จบบทที่ สิบเจ็ด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด หรืออยากให้เราปรับปรุงตรงไหน คอมเมนต์ติชมเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ